ที่เริ่มต้นหลวงพ่อบอกพวกเรานั่งฟังเทศที่หลวงพ่อเทศแล้ว แล้วจิตมันจะมีสมาธิขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมานะ จิตที่มันตั้งอย่างนี้นะมันไม่เหมือน ที่เราไปนั่งสมาธิมั่วซั่วกันนะนั่งแล้วเคร่งเครียด อย่างตอนที่ฟังหลวงพ่อเทศเนี่ยไม่ได้เครียด นะ มันมีสมาธิอีกชนิดหนึ่งขึ้นมานะ สมาธิที่เราไม่ได้เพ่งไม่ได้จ้องไม่ได้บังคับไม่ได้เจตนาให้เกิด ถ้าเคยทำสมาธิชนิดเพ่งจ้องมันพัฒนาไม่ได้นะ ติดอยู่ตรงนั้น จำรสชาติสมาธิ ที่เกิดจากการฟังที่หลวงพ่อเทศเนี่ย จำรสชาติตัวนี้ไว้ นะ เห็นไหมจิตเราอยู่กับตัวเองจิตเรามีพลัง โดยที่เราไม่ได้ไปเพ่งไปจ้องไม่ได้ไปบังคับ ถ้าเริ่มต้น ก็เริ่มบังคับ กายบังคับใจนั้นเริ่มต้นก็ผิดแล้ว แค่เราตั้งใจฟังธรรม จิตของเราก็เกิดสมาธิละ เมื่อจิตเรามีสมาธิมากพอนะ เราก็ดูไป ร่างกายมันนั่งอยู่ ร่างกายมันหายใจอยู่ เราจะแค่ดู ไม่ได้เพ่งไม่ได้จ้อง ถ้าเริ่มต้นบอกไปดูลมหายใจก็ไปเพ่งลมไปดูท้องก็เพ่งท้อง แต่ที่หลวงพ่อพาทำวันนี้ เราไม่ได้เริ่มจากการเพ่งจ้อง เรามีสมาธิที่เกิดจากการฟังธรรม สมาธิตัวนี้เราไม่ได้เจตนา ไม่ได้เพ่งไม่ได้จ้องไม่เคร่งเครียด เมื่อจิตใจเรามีสมาธิแล้ว น้อมจิตลงไปดูร่างกาย นะ แล้วถ้าจิตเราสงบอยู่ที่กาย เนี่ยเราใช้รูปนะใช้รูปเป็นอารมณ์กรรมฐานของสมถะ เวลา ชีวิตเรามีปัญหาหรือเกิด อุบัติเหตุร้ายแรงรถคว่ำอะไรนะ อย่ามัวแต่วีดไว้กับตู้บู เห็นร่างกายกำลังพลิกไป นะ พลิกตามรถไป ทีละช็อตทีละช็อต เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านฝึกของท่านดีแต่ละ